I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes.
สัตว์ติด สวยเกิน อดใจไม่ไหว มันสวยวะ
มา
โหแต่มันชูเราไม่ได้แล้ว ตีดิกบยาง ลองหน่อยน่าจะมีตัวอยู่
ว่ามีตัว
มี ดูมันสวยอยู่ โอ้มันเป็นบ่อเก้าของผมไม่ได้ผมไม่ว่าหรอก กัดใช่ไหม
เรื่องอะไร เรื่องว่า
นะ ไปแล้วไปแล้ว
กัด ตอบ
ไปแล้ว
ไม่ได้ เมื่อกี้มันล้าไป
มันลากไปแล้วเมื่อกี้ สึกไปเข้าสอบอีก หมดดี ไปไหนก่อนเดี๋ยวมานี่ แม่งตีขึ้นฟังตับมากัดเลยนะ โอ้โหไอ้เหี้ย ตีเลย กัดเลยสัตว์กล้องกูยังไม่ทันติดเลย ยัดแม่ลงปุ๊บกัดปั๊บ ไม้เดียวแดกเลยดูนะ ไม้เดียวแดกเลย ถ้ามีป่าไม้เดียวก็แดกทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อยากมาบ้านแถวตอนแรกกูก็จะไปแถวนู้นแล้วโพรามไปใกล้ๆหน่อย
แล้วก็ ไม่รู้ผมคิดว่าพี่ไปทางโบราณมาปลากัดเอง
ไม้มีหลายที่ไง
อ๋อคือเจอบ้านแถว
ชิบหายบ้านแถวอะไม่ประเด็นอะ ยังมึงต้องมาเปิดใหม่วะกูไม่รู้อะ เรามาซุ่มๆมันไม่ได้อะมันเสียเวลา กัดไว้เบส
ได้ไหม
กัดไอ้แชมป์ กูชอบเรียกมึงผิดแกเบสทุกทีนะ กัดไว้ กัดสองที เนี่ยกูได้อย่างเงี้ยสองตัวติดเลยไก่เบสคนละตัว
อย่างเงี้ย
มึงไม่ได้ดูในคลิปเหรอ
จำไม่ได้
คลิปเพิ่งลงเมื่อวานซืน คลิปล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะ กูรอดแล้วไอ้สัตว์กูรอดแล้ว
กูรอดแล้วไอ้สัตว์กูรอดแล้ว
กูรอดแล้ว
เอาว่ะ
กูรอดแล้วไอ้แชมป์กูรอดแล้ว กูรอดแล้วตามจนได้ ไอ้แชมป์กูรอดแล้วเว้ยดูดิดูปลาดิ ไอ้สัตว์ตามมาข้างหน้าเลย กูวัดแม่งเลยไอ้เหี้ย รอดจนได้ไอ้สัตว์ยัดแม่ เคยเห็นปลาช่อนยัง นี่ดูไว้ปลาช่อน บอกแล้วว่าได้จริงๆของเนี้ย เอ้ยแชมป์ ดูดิมิ่นด้วย ดูดิ เกือบหลุดอะ เนี่ยมันตามมันกัดตรงนี้เลยของน้านี่เลยกัดปุ๊บพี่วัดเลยไม่ส่งเลยอะ แชมป์เว้ยโอ้โห
ลองห้องย้ายมันครับ
กูรอดแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ยนี่ไอสัตว์จะกลับบ้านอยู่แล้วเหี้ยรอดจนได้ หนอนยางลุงแซมนะครับเท็กซัสลิกนะครับวันนี้นี่ รอดไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรดีใจเลยสัตว์ โหเหี้ยติดโคตรมินอะ ติดมินจัดไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ็ดแม่ โอ้ยเอ้ย สัตว์เอ้ย เอาห่างไปแดกเฉย เฉยใจร้อนไปหน่อย ไม่ร้อน ค่อยร้อนอย่าร้อน โอ้ย ไอช่อนกัดเลยด้วยรุด อะไรวะ เจ็ดแม่ อะไรนะ เฮ้ยมีเว้ยมีเว้ย
เฮ้ยมีวะมีวะ
เออกูไปอย่างนี้เลย ใช่ไง ตัวเล็กตัวน้อยมันกัดดุจริงๆว่ะ เนี่ยกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วเนี่ยรุดอีกแล้ว โอ้โหแม่งวัดแรงแล้วนะ ไอ้เหี้ย อะไรวะ อ๋อตัวเล็กตัวน้อยแม่งกัดดุชิบหายเลย แล้วผมวัดแรงแล้วนะแม่งยังไม่อยู่ โอ้โหหลายตัวแล้วเนี่ยอะไรวะ อยู่นะ โอ้ เฮีย มันคายตอนไหนวะ มันคายไปนะ เอาไว้ทำไมมันเยอะว่ะ เพื่อนๆเยอะมาก มา ผมว่าน่าจะมีเยอะเลย ลองมาซีใส่ดู แต่ตัวมันไม่ใหญ่นะ ตัวมันเล็กผมว่าต้องส่งนานๆหน่อย แชมป์ ต้องนอนว่ะ ได้แล้วนะ จำน้องได้แล้ว ผมต้องห้ามแพ้น้อง หลายตัวแล้วผมอะ กัดแล้วกัดแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นะ ตัวใหญ่ครับ ผมคิดว่าไม่อยู่นะครับมันว่ายตามมาแล้วนะ โหไซส์ดีเลยครับนะ ตัวที่สองนะครับนะหนอนยางลุงแซมนะครับตอนแรกคิดว่าไม่อยู่นะครับมันว่ายย้อนสอนมา โอ้โหอยู่นะครับนะหนอนยางนะครับ โอเคนะครับนะ มีตัวนะเมื่อกี้นอนอยู่ตรงนี้ โอ้ ได้ปลาตัวแรกแล้วรู้สึกปลดล็อกเลยอะ โคตรอึดอัดอะไอ้เหี้ยแม่ง เราวัดหลุดไปหลายตัวตัวนึงแล้ว ใช่วัดหลุดไปตัวหนึ่งไอ้เหี้ย แล้วกัดอีกตั้งหลายตัว กลับแล้วกลับแล้ว โอ้ โห ไอแชมป์นุดว่ะ วัดเบาไปกลัวรถมา ตัวไม่ใหญ่นะ เสียดายเลย ได้ได้ฮะ แจมแจม
คัดแล้วนะครับ ครับ เรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาช่อนล่องส่วน บ้านแพ้ว กบยางตัวลายครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ยา สุดยอดด้วย เมื่อกี้พี่วัดรุ่นไปตัวเล็ก
เปิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเปิดกล้องยังได้เปิดหรอ
เปิดแต่มันเห็นมันแต่ของน้าพี่ลองเปิดต่อดูดิ
เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูนี่ดูดิดูปลาดิ ใช้เหยื่ออะไรวะ
ครบยัง
กบยางอ่ะนี่กบยางนะครับ
นี่ตัวลาย
ร้อยสองตัวสองตัว
ชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจอยากรู้ผู้คนมากมายเดินผ่านไปต้องการอะไรแสวงหาความเจริญก็พากันเดินไปสุดขอบชีวิตเกิดมาทำไมไม่เคยจะค้นหาคำตอบอำนาจเป็นตัวนำเขาอยากจะร่ำจะรวยกันจังจึงถอดชีวิตมาเดิมพันไม่สนใจเดือนตะวันหรือว่าลมหายใจไม่นานมันก็หมดความจริงไม่สนใจเขาเอามายามาบังมาบดเวลาก็เหมือนลมที่พาชีวิตมาชื่นชมได้เดินได้วิ่งในโลกกลม
โอ้โห โหรุดครับผม
You are welcome ครั้งนี้ชีวิตไม่เคยมันคงจะสะสมกันไปทำไมจะแบ่งชนชั้นจะแข่งขันไม่แบ่งปันแล้วมันจะดียังไงใครที่กำหนดก็มนุษย์ทำทั้งหมดไว้ทั้งกฎหมายทั้งทำร้ายและในสุดท้ายก็ตายหมู่ คำถามจากสายลมว่าอะไรคือเสรี อะไรคือชีวิตอะไรคือภาพลวง กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป เมื่อฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดู เกิดขึ้นตามอยู่
อยู่ครับ
และดับไป เราอยู่เป็นมิตรที่ดีต่อกันตั้งแต่นั้นแต่ก่อนมาเมื่อไรไม่รู้ที่ความเรียบง่ายเริ่มกลับกลายเป็นปัญหาเขาบอกว่านี่คือใช้ปัญญาและนี่คือพัฒนา
นี่ครับ ไม่ได้
เริ่มหาอะไรมาเติมจนดูไม่เป็นมนุษย์มนาต้องไปทำลายน้ำใจเราจะได้ขายน้ำเปล่าไปสร้างโรคภัยแล้วมาซื้อยาของเราคนบ้ามาคอยบัญชาเขาอยากจะมากด้วยเงินตราทุกสิ่งมนุษย์สมมติขึ้นมา
นะครับ กบยางตัวลายนะครับ ช้อนไซส์
ให้ทุกข์กันสมอุราลืมว่าลมหายใจไม่นานมันก็จากอะไรที่
สวยๆครับแต่ว่าข้อ เรื่องนี้ผมปล่อยครับ
ตื้อเอาจนได้เว้ย
สำคัญในโลกนี้ที่เธอจะฝาก
มึงตื้อเอาจนได้
เลยหมายสุดท้ายที่ว่าไปผมกำลังจะยกงับ
มันตื้อเอาจนได้ไอตัวเฮี้ยนี่แหละที่กูกัดกูตัวเท่านี้แหละ ซิวยางฮะ เย้ มึงใช้เบ็ดเบอร์เล็กไง มึงใช้เบอร์2ไง เออกูรู้แล้ว เดี๋ยวค่อยวนกันอยู่นั่นแหละ ไอ้เหี้ยตรงนู้นที่เราขี้กันขี้ไปกูว่าไม่ได้ลง ได้ลงกันตรงเนี้ยบานแน่ เนี่ยถ้าเจอตั้งแต่กลางวันนะโอ้โหมันกว่านี้ เป็นไหมถ้าเจอตั้งแต่ทีแรกนะ เย็ดแม่มัวแต่ไปเสียเวลาให้ขี้ห่าอยู่งั้นนะ เนี่ยมันขึ้นจิบโคตรเยอะเลย เออกัดทุกร่องแต่ตัวมันไม่ใหญ่นะ
ตีเข้าไป
พี่ก็ตีเข้าไปไหน มันเข้าไม่ได้เข้าได้ไม่เยอะ ฮะ เอ้า ดูรถไอเวน
ไอ้บ้าแล้วล้มใส่รถกู
โดนอีกแล้วโหแต่ส่งดาวตรงนั้นแล้ววะ อ๋อแชมป์ไอแชมป์โดนไว้ ได้ช็อตเยอะกูไอสัตว์กูกะแล้ว อะไรวะลุงแซม เย็ดแม่ หันไปมองรถอยู่ปลากัดอ่ะ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กไอ้โดนกัด
เออ
คิดว่าติด อะไรวะ
กี่ตัวนะโอ้6 ตัวแล้ว <laughs> ช็อตกัดโคตรเยอะอะไอแชมป์ วันเนี้ย
นั่นใครวะกูว่าแต่
เปิดมา3 นาทีแล้วไปลองบ้านดีกว่า